คุณอี่ชา บินหลี CEO แบรนด์ฮองส์สวอนเข้ารับรางวัล Brilliant Product Awards ปังฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะสำหรับงานประกาศรางวัล Brilliant Product Awards 2022 รางวัลสุดยอดแนวคิด และนวัตกรรมผลิตภัณฑ์สากล ที่ล่าสุด คุณอี่ชา บินหลี CEO แบรนด์ฮองส์สวอนหรือฮองส์สวอนสกินแคร์บำรุงผิวหน้า ตบเท้าเข้ารับรางวัลในครั้งนี้ เขาจะว่าอย่างไรบ้าง ไปฟังกันเลยค่ะ
แนะนำตัวหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ผมอีซาบิลีครับ เจ้าของแบรนด์ครีมฮงสวอนครับ นะฮะ
พูดถึงความสำเร็จของแบรนด์เลยค่ะวันนี้ที่ได้รับรางวัลนะคะ
รู้สึกภูมิใจและก็ดีใจครับ นะฮะที่ได้รับรางวัลในครั้งนี้ ซึ่งเป็นการการันตีว่าสินค้าเรามีคุณภาพจริง ๆ ครับ
ค่ะจุดเริ่มต้นของการทำแบรนด์เกี่ยวกับสกินแคร์นี้มาได้ยังไงคะ
นะฮะ มันมี story ยาว ซึ่ง คุยวันนี้นะไม่น่าจะจบ แต่ว่าก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตมาเพื่อที่จะ ผมมองว่าหลาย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 อย่างในปัจจัยในการใช้ชีวิตนะครับ ครีมที่มันบำรุงหน้าได้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตในปัจจุบันนะครับ
ค่ะ
นะฮะ
ส่วนตัวเองในฐานะที่เป็นสุภาพบุรุษแล้วก็
ครับ
ดูแลตัวเองยังไงคะ
หนึ่งก็คือการกินอาหารที่ดีสอง ก็คือออกกำลังกายสามก็คือใช้สินค้าที่มีคุณภาพและมีรางวัลการันตีครับ
ค่ะ
นะฮะ
ตัวครีมตัวนี้จะช่วยเรื่องอะไรยังไงบ้าง
ช่วยในเรื่องริ้วรอยสิวฝ้าก้ากระฝ้าจุดด่างดำนะครับผม
มีส่วนประกอบอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ค่ะ
ก็มีในส่วนของธรรมชาติทั้ง 16 ชนิดนะครับสกัดมาจากธรรมชาติล้วนๆนะครับผมครับ
ค่ะ feedback เป็นยังไงบ้างคะหลังจากที่ทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ออกมา
ดีมากครับผม ตอนนี้เรามีตัวแทนทั้งทั่วประเทศครับผม แล้วก็กำลังจะออกต่างประเทศนะฮะครับผม
ค่ะ เห็นคนไทยหลายๆคนสุขภาพผิวหน้าดีขึ้นจากสกินแคร์ของเรารู้สึกไงบ้างคะ
รู้สึกดีใจครับ ผมก็อยากให้คนไทยทุกคนนะครับ ได้มีใบหน้าที่สวยงามครับ เพราะเป็นหน้าเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตครับผม
ค่ะ
นะฮะ
ก้าวต่อไปของแบรนด์วางแผนไว้ว่ายังไงบ้างคะจะมีการออกลายสินค้าอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมคะ
ลายสินค้าอย่างอื่นตอนนี้ยังครับ เรา จะทำให้ตัวครีมฮงสวอนเป็นที่รู้จักกับคนทั่วประเทศ และก็ออกไปต่างประเทศครับ คือนโยบายเราตอนนี้ครับผม
ค่ะตอนนี้ช่องทางออนไลน์อะค่ะกับแพลตฟอร์มกับตัวแทนจำหน่ายเป็นยังไงคะ
นะฮะ ช่องทางออนไลน์ของเราครับ ตอนนี้ก็โอเคครับ แล้วก็ซึ่ง เราจะเน้นในเรื่องของการทำออนไลน์เพิ่มขึ้นให้กับตัวแทนครับผม
ค่ะ
ครับผม
สมมุติว่าตอนนี้ถ้าใครสนใจในผลิตภัณฑ์สกินแคร์แล้วก็อยากเป็นตัวแทนจำหน่ายค่ะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ไหนบ้างคะ
ในเพจเจ้าของแบรนด์ครีมฮงสวอนนะครับ
ค่ะ
เจ้าของแบรนด์ครีมฮงสวอนครับผม
ค่ะสุดท้ายอยากให้ฝากผลิตภัณฑ์ดีๆแบบนี้ให้กับคุณผู้ชมหน่อยแล้วกันค่ะ
ครับผมก็ ขอบคุณนะครับ ทั้งตัวแทน ทั้งคนที่ใช้สินค้าหรือผู้บริโภคสินค้าของครีมฮองส์สวอนนะครับ ซึ่งเราจะทำให้ดีที่สุดและก็พัฒนาในเรื่องของคุณภาพให้ได้มากที่สุดครับผม
ค่ะ
ครับ
ในแฟนเพจก็คือตามที่พี่บอกเลยใช่ไหมคะ
ครับผมครับตามแฟนเพจก็คือเจ้าของแบรนด์ครีมฮองส์สวอนครับผมครับ
ค่ะโอเคค่ะ